สวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทั่วโลก ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่รายการสายใยไทย สายใยที่พร้อมจะเชื่อมใจคนไทยทั่วโลกไว้ด้วยกัน ผ่านทางเรื่องราวข่าวสารดีๆที่เรานำเสนอในมุมมองที่แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ค่ะ รับหน้าที่ดำเนินรายการโดยโออังสนาวรสถิตนะคะ เรามีนัดที่จะมาพบปะเจอเจอกันอย่างนี้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหลังจากจบละครภาคเช้าแล้ว และกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งเวลา สองนาฬิกาห้านาทีหลังจากจบข่าวภาคค่ำตามเวลาประเทศไทยนะคะ ทางไทยทีวี Global Network หรือว่า ที จี เอ็น แห่งนี้ค่ะ ท่านผู้ชมคะ วันนี้โอมีข่าวที่รับรองว่าคนไทยทุกคนนะคะ ฟังแล้วจะต้องยิ้มออกมาด้วยความรู้สึกภูมิใจแล้วก็ปลาบปลื้มที่ชาวต่างชาตินั้นนะคะ เขาต่างยกย่องแล้วก็ยอมรับถึงพระอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือว่าพ่อหลวงของปวงชนชาวไทยของเราค่ะ แต่จะเป็นข่าวสารอะไรนั้นเดี๋ยวคอยติดตามในช่วงหน้าค่ะ ท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาสู่รายการสายใยไทยในช่วงนี้นะคะ อย่างที่โอได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ นั่นก็คือข่าวการเดินทางไปมอบกังหันชัยพัฒนาตัวที่สองนะคะ ให้กับประเทศเบลเยียมค่ะ ซึ่งผู้ที่นำคณะไปในครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ นั่นก็คือท่านดอกเตอร์สุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานั่นเองค่ะ บรรยากาศในการมอบกังหันชัยพัฒนาในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ
คือสืบเนื่องจากนายฟรองซัว เดดอเนียเนี่ยนะครับ ได้ขอพระราชทานเครื่องกังหันน้ำชัยพัฒนามาติดตั้งบริเวณฟากที่เราเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าได้พระราชทานติดตั้งเครื่องแรกมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก หลังจากที่ใช้ การมาเป็นเวลานานพอสมควรแล้วก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามระยะเวลานะครับสำหรับในวันนี้ก็เป็นเครื่องที่สอง นะครับที่จะมาติดตั้งแทนซึ่งเจ้าหน้าที่กำลัง ทำการ ดำเนินการติดตั้งอยู่ในขณะนี้ นะครับเวลานี้ก็ช่างทางฝ่ายเบลเยียมก็รู้สึกมีความชำนาญการพอสมควรแล้ว ก็ได้มีการประกอบอะไรต่ออะไรต่างๆเราก็เอาหัวหน้าช่างของเรา สองท่านด้วยกันนี่นะครับมาดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง และหลังจากนั้นในพรุ่งนี้ก็จะทำพิธีมอบ ให้กับทางเบลเยียมเพื่อ ทดแทนเครื่องเก่า ที่ชำรุดทรุดโทรมไปครับ และนอกเหนือไปจากที่นี่แล้วซึ่งถือว่าเป็นเครื่องที่หนึ่งนะครับเครื่องที่สองนี่ก็แทนเครื่องที่หนึ่งด้วย หลังจาก นั้นแล้วเมื่อปีที่แล้วนี่เองเนี่ยนะครับก็มีการติดตั้งที่สระมุจรินที่พุทธคยา และเมื่อวานนี้เองที่วัดพุทธประทีป ที่ลอนดอนครับ ได้มีการส่งมอบเมื่อวานนี้เอง เบ็ดเสร็จก็สามเครื่อง ที่มีการร้องขอให้ไปติดตั้งก็ได้พระราชทานทั้งสามแห่งครับ ก็แน่นอนครับผมคิดว่าสิ่งประดิษฐ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นนอกจากเข้าไป ช่วยเหลือกันในการบำบัด น้ำเสียซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ทั่วโลกเลยในขณะนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่า สิ่งอันหนึ่งที่ได้ส่งผ่านเครื่องบำบัดน้ำเสียกังหันน้ำชัยพัฒนา คือเป็นการเตือนจิตสำนึกของพวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับให้สนใจสิ่งแวดล้อม และการเตือนเนี่ยเตือนพวกเราคือหมายความว่าพวกเราชาวไทยมาตั้งที่เบลเยียมนั้นก็เป็นการสื่อความหมายในการดูแลรักษาจิตสำนึกทางด้านสิ่งแวดล้อมให้กับประชากรประชาคมโลกด้วยไม่ว่าจะอยู่มุมไหนนั้นผมคิดว่าปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันแล้ว นะครับสิ่งประดิษฐ์ของพระเจ้าอยู่หัวก็ส่งข่าวสารอันสำคัญนี้ให้แก่ประชากรชาวโลกครับ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญ อย่างมากและเป็นที่ยอมรับ กัน ในทั่วโลกแล้วหลังจากรางวัลที่ได้รับการทูลเกล้าถวายพระองค์ท่านมากมายขนานับนะครับหลายรางวัลหลายองค์กร ทีเดียวในยอมรับในฐานะพระมหากษัตริย์นักประดิษฐ์ ของโลกเลยก็ว่าได้ครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สำคัญนะครับเพราะว่าทางมูลนิธิชัยพัฒนาก็ได้ร่วมกับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงบรัสเซลส์เนี่ยนะครับนำกังหันน้ำชัยพัฒนาตัวใหม่นะครับมาติดตั้งแทนตัวเดิมนะครับซึ่งชำรุดไปแล้วนะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนา ตัวนี้เนี่ยฮะติดตั้งอยู่ที่สระน้ำนะครับสระน้ำเมลลาดอยู่ที่ในสวนสาธารณะโวลูเวใจกลางเมืองบรัสเซลส์นี่นะครับ กังหันน้ำชัยพัฒนานี้มีความสำคัญนะครับ ผมคิดว่ามีความสำคัญอยู่สี่ประการด้วยกันนะครับประการแรกก็คือว่า เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพอันดีระหว่างประเทศไทยและประเทศเบลเยียมนะครับประเด็นที่สองก็คือว่ากังหันน้ำนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเพราะกังหันน้ำชัยพัฒนานี้เคยได้รับรางวัลเหรียญทองในงานประกวดนะครับ สิ่งประดิษฐ์ที่จัดที่กรุงบรัสเซลส์นี่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับประเด็นที่สามก็คือว่ากังหันน้ำชัยพัฒนานี้แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือนะครับระหว่างกับไทยและเบลเยียมในการที่จะรักษาสภาพแวดล้อมนะครับรักษาน้ำในสระน้ำข้างหลังเนี่ยนะครับให้ใสสะอาดนะครับให้มีสภาพที่ที่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าจะช่วยเติมออกซิเจนลงไปในน้ำอยู่ตลอดเวลานะครับและประเด็นที่สี่นะครับผมคิดว่ากังหันน้ำชัยพัฒนามีความสำคัญมากต่อประชาชนคนไทยเพราะว่าเป็นสิ่งที่ชาวไทยทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับที่ทางการเบลเยียมเนี่ยขอให้นำกังหันน้ำที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยมาติดตั้งที่ใจกลางกรุงบรัสเซลส์แห่งนี้ครับ
แม้ได้เห็นแล้วก็ได้ยินแบบนี้นะคะ โอรู้สึกปลาบปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจมากจริงๆค่ะ ที่ชาวต่างชาตินั้นนะคะ เขายังได้เห็นแล้วก็ถึงพระอัจฉริยภาพขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของไทยเรา แล้วคนไทยเราล่ะคะ ได้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพ และความทุ่มเทแรงกายแรงใจของพระองค์ท่านแล้วหรือยัง และอีกข่าวหนึ่งค่ะ ที่พสกนิกรชาวไทยทั่วโลกนะคะ ต่างจะได้ร่วมกันพร้อมใจถวายความจงรักภักดี นั่นก็คือเนื่องในโอกาสพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาครบ ห้ารอบ หกสิบ พรรษา